สวัสดีครับทักทายครับ ตั้งด่านซ้ำซ้อนและเส้นนี้ครับ ตั้งด่านซ้ำซ้อนครับ สาม สามด่านแล้วครับเส้นนี้ฮะ บรมราชชนนีครับขาเข้าเนี่ยครับ เยอะมากเลยครับด่านซับซ้อนครับ ลองเรียนนะครับลองเรียนนะครับผบตรครับทำอะไรอยู่ครับ ด่านมันรถมันติดครับชาวบ้านเดือดร้อนกันใหญ่เลยครับดูดิครับดูครับสามด่านแล้วครับ สามด่านแล้วครับ ตั้งด่านกันสามด่านแล้วครับ ดูครับดูดู ดูครับสามด่านแล้วครับ ดูครับดู โอ้โหอะไรขนักหนาครับโอ้โห ดูครับดูรถติดครับรถติด ลองเรียนครับลองเรียนหน่อยนะครับ ไม่ไหวแล้วครับสามด่านแล้วครับเส้นราชพฤกษ์เนี่ยครับไม่ใช่ไม่ใช่ถนนบรมราชชนนีครับ ลองเรียนครับลองเรียนนะครับ